สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนะคะ แสดงว่าใกล้ถึงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองกันอีกแล้วค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ ของทุกๆปี ถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญของชาวคริสต์นะคะ นั่นคือวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ พี่น้องชาวคริสต์จะถือว่าวันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูนะคะ ผู้เป็นศาสดาแห่งศาสนาคริสต์ แม้ส่วนใหญ่จะมีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมทางตะวันตก แต่คริสต์มาสก็ถือเป็นเทศกาลที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในทั่วโลกเลยค่ะ นอกเหนือจากจะเป็นวันสำคัญของศาสนาคริสต์แล้วนะคะ ยังถือว่าวันนี้เป็นโอกาสพิเศษของสมาชิกครอบครัว ได้มาพบปะเฉลิมฉลองร่วมกันอีกด้วยค่ะ และตามธรรมเนียมปฏิบัติของชาวตะวันตกนะคะ จะยังถือให้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เป็นวันคริสต์มาสอีฟ และเป็นวันที่เด็กๆจะนำถุงเท้าไปแขวนไว้หน้าเตาผิง เพื่อรอรับของขวัญจากซานต้าหรือว่าซานตาคลอสค่ะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติและเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันมา สำหรับกิจกรรมวันคริสต์มาสมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะคือชาวคริสต์นะคะ หรือแม้แต่ผู้คนมากมายทั่วโลกนะคะ นิยมส่งบัตรอวยพรและของขวัญแบบนี้นะคะ ให้สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนๆค่ะ อันดับที่สองนะคะ นิยมตกแต่งประดับประดาบ้านเรือนด้วยแสงไฟต้นคริสต์มาสแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยค่ะ รวมถึงสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าร้านค้าหรือร้านอาหารนะคะ ก็จะประดับตกแต่งแสงสีเสียงเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศคริสต์มาสและบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองค่ะ อันดับที่สามนะคะ วันคริสต์มาสก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นวันคล้ายวันขึ้นปีใหม่ของชาวคริสต์ค่ะ หรือชาวตะวันตกจะนิยมเดินทางกลับบ้านเพื่อพบปะสังสรรค์กับสมาชิกในครอบครัว มักมีกิจกรรมรับประทานอาหารร่วมกันและเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ด้วยกันค่ะ ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ก็เป็นสัญญาว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลปีใหม่แบบไทยๆของเรากันแล้วนะคะ อย่างไรก็ตาม INDYPLASTIC ก็ถือโอกาสนี้นะคะ ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปค่ะ
Merry Christmas นะคะ